สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Seoulkyu Channel นะครับ วันนี้หัวฟูนิดนึงเพราะว่าลม ทะเลเราแรง วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลแหวกนะครับ ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นเรือ อยู่ท่ามกลางชายหาด ทุกคน ไม่ต้องตกใจนะฮะ ผมหูยหน้าผากเตลิดเถิดเทิงมากนะครับ ปา อาจจะใช้เวลาไม่นานนะฮะเราต้องกลับมาถึงที่นี่ประมาณ 5:30 ตอนนี้ก็ไป 2:20 แล้วครับ มา อยู่กับ ปาพาชิม ทุกคน เมื่อกี้เราดึงเรือมาโอ้ย ต้องช่วยเหลือตัวเองนะฮะ อยากไปเที่ยวต้องช่วยเหลือตัวเองนะจุดนี้
ว่าผมขึ้นไม่ได้
ปาต้องขึ้นก่อน ขึ้นได้ไหมได้แหละมั้งเดี๋ยวลองดูโอ้โหเปียกครับเปียก โอ้ยทุกคน กว่าป๋าจะขึ้นได้ นะฮะส่วนเราขึ้นแป๊บเดียว แค่นี้ครับ โอ้ย โอ้ โอ้ยเดี๋ยว เรือออกแล้ว โอ้ยกว่าจะขึ้นเรือได้ ชีวิตนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทั้งหมด4เกาะ นะครับ
ทะเลแหวก
ทะเลแหวกก็รวมอยู่ในนั้นด้วย
เขาบอกว่า อีกครึ่งชั่วโมงมันจะแหวกแล้ว เดี๋ยวเราไปกัน
ไปถึงก็พอดี ป๋าอันนี้เกาะอะไรนะ
ก็ด่าหรือโบด่านี่แหละ
โบนะ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
ไป เราจะขึ้น รถง่าย พอดี บางไกด์เขา ไม่ค่อยรู้เรื่องมันเครื่อง มันดังไป นะครับ แล้วเราชมวิวไป
ทุกคนครับนี่คือเกาะหัวไก่ โอ้ย อันนู้นก็เต่าปะ
ก็เรือมันโค้งนิดนึงนะครับ นั่นนะครับเกาะไก่นะครับ
เออ
ลูกไก่ ก็ โค้งนะครับเรือโค้ง ฝน ตกปล่อยๆนะครับ
โอ้โห ป๋าเดี๋ยว
ว้าว
ฝนตกเลย โอ้ทุกคน ก่อหัวไก่ ดูนะครับผู้ เนาะ โอ้ย โค้งไม่หยุดเลยครับพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นป่าปาชิม
อันนี้คือตรงนี้มันก็ดีหน่อยเพราะว่า มันเป็นหลบมุม
อ๋อ
คลื่นก็ไม่แรงก็
ขึ้นไม่แรง
จะมาเล่นน้ำกันประมาณนี้ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำ
เนาะ
ก็มันไม่มีคลื่นแรงตรงนี้ มันหลบมุมหลบ ภูเขาหลบเกาะ
ดูสภาพดิ โอ้
เมื่อกี้เรือคง
มึง ทั้งฝนทั้งลม เดี๋ยวเราก็รอทะเลแหวกแหวกนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่แหวกเลย นี่ทุกคนเรา นั่งอยู่หัวเรือแล้ว เดี๋ยวเมาเรือ ดูสภาพ น่าสงสารเสียเหลือเกิน ทุกคนดูปลาเร็ว
แตงโมก็กิน ขนมปังก็กิน ข้าวก็กิน
ดูเต็มเลย แห่กันมาปุ่นนะปลาโถ ปลาโถ ปลาน่ารักเนี่ย เมื่อวานเราว่ายน้ำเล่นกับมันไง ชนิดเดียวกันปลาเสือพ่นน้ำ อันเดียวกันใช่ไหม เนาะ
แต่ก็พี่มันจะออกสี ฟ้าฟ้าพอน้ำมันจะลึก
ฟ้าฟ้าใช่ไหมครับพี่ฟ้าฟ้าใช่ไหมขวาขวา ครับเดี๋ยวเราจะไปทะเลแหวกกันแล้ว เราตอนนี้อยู่เกาะหัวไก่เกาะไก่ นั่นแหละอันเดียวกัน โอ้ ตอนนี้นะ กำลังไปทะเลแหวกนะ ดู อยู่หัวเรือเลยฮะนั่งข่มสภาพอากาศก่อน ไป เดี๋ยวเราจะลง
ได้ป่ะ
ข้างล่างกัน
ตรงนั้นป่ะ
เดี๋ยวลองเหยียบดูก่อนอ๋อตื้นได้ อันนี้ น้ำจะอยู่ได้ไม่นานนะ ไปน้ำดีกว่า อ๋อ ทะเลแหวกเขาจะเดินข้ามกันไปฝั่งโน้นมาจนฝั่งนี้
น้ำขึ้นเต็มที่ก็ท่วม
แต่ตอนนี้ยังแหวกไม่มาก
นะครับ
ตื้นดีนะ อยู่ในนี้มันสูงอะ อ๋อ นี่นะครับทุกคนก็นักท่องเที่ยวเขาจะเดินจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นกัน แต่เรือเราน่าจะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าถ้าน้ำแห้งแล้วเรือจะออกทะเลไม่ได้ <laughs> ต้องพากันดันเพราะฉะนั้นอยู่ได้กันแค่แป๊บเดียวนะครับ นู่นน่ะ ดูปลา คลองหัวเรือไปแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว
อ๋อ อะไร ก็ยังไงอ่ะมันยังลงไม่หมดเนี่ยครับมันก็เลยยังมีน้ำอยู่ นู่นน่ะเกาะฝั่งนู้นก็จะมีคนอยู่นะครับ เอาไว้เดินข้าม น่าจะอีกสักครึ่งชั่วโมงถึงจะแหวกพอดี ตอนนี้ก็เดินได้แล้วนะครับก็เป็นอย่างนี้นะ มีทรงมีทรายนะครับทุกคน สบาย ถ้าตกนี่เป็นเรื่องเลยนะ ตื้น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  ตลก เราจะปีนขึ้นกันแล้วนะจ๊ะทุกคน
กระบี่ภูเก็ต ประมาณกระบี่ภูเก็ตนะ
อ๋อ
แต่ผมวิ่ง
อ๋อ ขาเปียก
100 กิโลก็ชั่วโมงไม่ถึงอ่ะ 120 120 120เดี๋ยว
นี่น้ำตื้นแล้ว นี่นะทุกคน
เขาก็ขายเลยเขา
เราแบบ
ยังเป็นธรรมเนียม
เล่นอะไรได้ไม่เยอะเลยอ่ะ เพราะว่าน้ำก็กำลังจะลดแล้วทีเนี้ยเราเพิ่งรู้ว่า เรือจะออกไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้องกลับ เฮ้ยยังไม่เห็นทรายเลยครับ เนี่ยกำลังจะตื้นแล้วเนี่ยทุกคนยืนได้แล้วเมื่อกี้เราลงไปก็ประมาณเข่านั่นแหละ
น้ำลงมากนะครับเรือจะออกไม่ได้
นี่สวยเนาะสวย
ถ้าลงก็กลับแล้วครับ
ครับ
อะไรไม่โกงเลย
เรือข้างๆก็เริ่มจะออกกันหมดแล้วทุกคน อยู่ได้เฉพาะคนที่เอาเรือเล็กมาเรือแบบเรือยางที่พายมา เพราะฉะนั้นเรา ต้องแบบ กลับก่อน ต้องกลับก่อน โอเค ก็ดี สวยดีเนาะ ใครอยากมาเที่ยวก็ลองมาดู ก็สวยอยู่ ต้องรอแบบเย็นๆนะ
เติมน้ำมันอีก
นี่นะครับทุกคน โอ้ เห็นเราไป <laughs> เดี๋ยว ต้องยืดคอน้องออกไปอีก ยืดคอน้องออกไปอีก ไปทุกคน เอาไม่นะเรากลัวทำกล้องร่วง เปล่าจริงๆอยู่แค่เข่า <laughs> ไปลึกไม่ได้นะฮะ เสี่ยวล้มอ่ะ เนาะทุกคนเราอยู่แค่นี้เนาะ อยู่ติดเรือ ไปเยอะไม่ได้อ่ะ มันแบบทั้งคลื่นทั้งอะไรโอ้โห แบบ ปาดหน้าเลยเมื่อกี้ นะฮะทุกคน เดี๋ยวว่ายน้ำแป๊บว่ายน้ำแป๊บ ลึกๆลึกๆตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ วิลอยได้อยู่ ลอยได้อยู่ไม่หนัก น่า ลอยได้ <laughs> กินเข้าไปจะเป็นโรคไตแล้วมั้ง
คนที่ไหนนี่เราแบบนี้เลยอ่ะ
นี่ โอ้ยไม่ได้ลง
เขาว่ายังไงนะ ว่ายกลับหลังเลย
วิ่งจากนั้นได้ไม่เอสเตบ้าน จากไหนนุ้ย วิ่งไล่วันเลยวิ่งมันว่าแต่ว่าชื่อก็วิ่งวันเดียงไม่มี เรือนะว่าถ้า
เหนื่อยมาก แดดแล้ว แดดมาเลย
นี่วัดนี่เรียบร้อยแล้ว ตัวแค่นี้ วัดนี่มาว่าวิ่งมา
มันลอย
แต่ว่าถ้าอะไรไม่เอาไอ้
มันลอยเพราะเป็นเสื้อชูชีพหรือเปล่าใช่ไหมไอเราก็ลืมนึกดูตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ลอยเพราะเป็นเรื่อง เนี่ย แต่ช่วงขาไม่ลอยนะแสดงว่าก็จมอยู่ดีอ่ะ ครับ อุ้ย เราอ่ะ ขึ้นมาแล้วนะฮะตอนนี้เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราอ่ะ ตัวเปียกแล้วหนักมากเลยนะฮะแล้วกลัว เนี่ยจะตกน้ำ เสี่ยงมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่ฝั่งเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อ กลับแล้วนะครับกลับแล้ว ข้างหัวเรือเหมือนเดิมนะฮะ ทุกคนเราถึงแล้วเดี๋ยวจะลง อึ๊บ โอ้ย แชบ นี่ นี่ โอเคโอ้ โอ้โอ้อุ้ยรองเท้า โอ้ย ขอบคุณครับ ขาด โอ้ยเหมือนตอนนั้นเดินใกล้กว่านี้ โอ้ย เอาบ้านะ โอ้ยโอ้ย ครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บาบาชิม ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายบาย